สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องหลังบ้านทนายลุงพล สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้า ทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาแพ็คนะคะ แพ็คลูกสาวของเรานะคะ ที่เราไปมั่นไว้นะคะ ก็คือเอ่อเผินจองเข้ามาเนาะเผินบอกว่าให้เลือกให้หน่อยอยากได้ลูกแบบ big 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 size เลยคือใหญ่ ๆ คือทานแล้วอิ่ม อิ่มอิ่มไปทั้งปีเลยนะคะ เอฟ ซี ก็คือเราก็ได้ไปเลือกนะคะ แล้วก็คัดสรรลูกสาว <laughs> ที่งามที่สุดให้กับให้กับ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ตอนนี้ท่านยังไม่ได้เดินทางมานะคะ ท่านจะเดินทางมาถึง เมืองไทยในวันที่ สิบหก นะคะ แต่ว่าเราก็จะส่งมอบนะคะ มอบลูกสาวไปเข้าหอรอนะคะ ไปนอนรอก็คืออันนี้เราเผื่อนะคะ เผื่อเผื่อการเดินทางของ ขนส่งด้วยนะคะ เอฟ ซี เพราะเอ่อถ้าเราส่งช้ากว่านี้ กลัวยังไม่ถึงมือ กลัวถึงมือช้านะคะ เราก็เลยต้องเริ่มส่งในวันนี้นะคะ อันนี้ลูกสาวของเรานะคะ โอ้ย เอ่อไซส์ ห้าจุดเก้า นะคะ เอฟ ซี งามๆทั้งนั้นเลยนะ ก็จะมีอยู่ไซส์นี้นะคะ เพิ่นจองเข้ามา สามลูกนะคะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะคะ ขอไม่เอ่ยชื่อนะคะ เป็นผู้ใหญ่ใจดี อันนี้คือแบบว่าแกะแล้วทานได้แบบคุ้มสุดๆเลยนะคะ แต่ละลูก big size ค่ะ อันนี้ ห้าจุดห้า นะคะ คือแกะไปเม็ดนึงนี่คืออิ่มทั้งบ้านนะคะ เอฟ ซี ก็เนี่ย เราจะแพ็คลงกล่องแล้วก็เดินทางไปส่งนะคะ เป็นลูกสาวของเราเป็นหัวใจของเรานะคะ เราจะส่งให้ ถึงมือเลยนะคะ ก็จะมีเนาะแต่งามสุดๆเลยนะคะ ที่เราคัดไซส์มา อันนี้เพิ่นจองไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็ได้จ่ายค่าดองกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะส่งตัวไปให้นะคะ จะไปนอนรอ จะไปนอนรออยู่ที่ที่บ้านนะคะ อาจจะนอนรอหรือได้มานอนหรือได้นอนรอลูกสาวเราก็ไม่รู้นะคะ ก็ความอร่อยเดี๋ยวเราส่งไปให้นะคะเนี่ย ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี ก็ต้องขอขอบคุณท่านด้วยนะคะ คืออันนี้จองมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เอฟ ซี ตอนนี้จะย้ำว่าของของเราแทบจะไม่พอแล้วเด้อ โอ้ยหนัก ได้ลังเราจะทนุถนอมนะคะ เราจะไม่ใส่เบียดไปเนาะมันลูกใหญ่มากเลยเต็มลังเลยนะคะห้าโลกว่า กลัว การกลัวอะไรมันช้ำเราต้องทนุถนอมไปตั้งแต่จากเราเนาะส่วนทีมนะ อ่าขนขนส่งจะเป็น ยังไงเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันต้องทับกันไปอีกทีนึงเนาะแต่ว่าก่อนออกจากเราเราต้องทนุถนอมเผินนิดนึงนะ เพราะว่าเราดูแลรักษามายิ่งชีพเลยนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานไปตัดกับมือ ไม่ได้แผลนะ น้องๆเป็นคนรับ เราแค่ใช้กรรไกรตัด นะคะ เราได้ตัดไปแล้วเราทนุถนอมแล้วก็ดูแลมาอย่างดีเยี่ยมนะคะ เอฟ ซี เราก็จะทนุถนอมต่อไปนะคะ จนจะ จนกว่าจะถึงมือ ถึงมือพ่อแม่คนต่อไปนะคะ ไม่อยากตัดอยากอยากให้สุกแบบ อ่าอยู่ในต้นนะคะ แต่ว่าเราก็จำเป็นที่ต้องตัดเนาะ เพราะว่าเพิ่นให้จองไว้แล้วก็ให้ส่งให้นะคะ ให้นี่ได้ลงลังไปแล้วนะคะ ทำยังไงล่ะเนาะบัดนี้ อันนี้เป็นตัวล็อกก้านนะคะ เป็นตัวล็อกก้านนะ เอฟ ซี เพราะว่าอันนี้ลูกใหญ่เราไม่ใส่เบียดไปเด้อ ตัวล็อกก้านไม่ให้ไม่ให้ ได้ไหมเนี่ย แต่ก็คงได้เท่าที่ได้นะคะ เราก็จะดูแลอย่างเต็มที่นะคะ ไม่ให้ แต่ก็เป็นไปไม่ได้หรอกเนาะ เอฟ ซี ที่จะไม่ขยับเนาะ ก็ เราก็จะแพ็คทยอยแพ็คนะคะ ส่งรวมทั้งส่งไปให้กับ ทีมงานของเราด้วยนะคะ เป็นหัวใจนะคะ ไม่มีใครสนับสนุนเรามาหรอก แต่ว่า สิ่งที่เราส่งไปให้กับทีมงานก็เป็นหัวใจของ ทีมหลังบ้านนะคะ ที่ส่งไปให้ท่านได้ทานนะคะ ก็ ไปดูกันนะคะ วันนี้เราก็จะไปตัดอีก ลูกนี้ สี่จุดแปด โลนะคะ เป็นหัวใจของ ทีมงานหลังบ้านนะคะ เอฟ ซี เราจะส่งไปให้กับ เอ่อ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ ผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้มีพระคุณนะคะ เป็นหัวใจนะคะ ไม่มี เอฟ ซี หรือไม่มีใครสนับสนุนนะคะ ลูกนี้แต่เป็นหลังบ้านสนับสนุนนะคะ ก็เนี่ย ภูประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ภูนะคะ แต่ ลูกขนาด สี่จุดแปด นะคะ เป็นหัวใจของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ เอฟ ซี เราจะส่งไปให้กับ ผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะคะ ส่วนจะเป็นใครนั้นเราคงตามไปถ่ายคลิปไม่ได้นะคะ แต่เป็นคนในทีมงานของเรานี่แหละนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้เพิ่นถ่ายคลิปมาให้เด้อตอนตอนเพิ่นแกะน่ะนะ เพิ่นสิแกะเป็นอีกบ่ละเด้อบัดนี้ ก็เดี๋ยวเราจะนำ ให้ลูกเดียวกับพ่อเนาะแบ่งกัน เพราะว่าช่วงนี้อันทุเรียนบ่พอเด้อ ปีนี้กินซ้ำนี่ปีหน้าค่อยกินใหม่เด้อค่ะลูกนี่ จะมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีในทีมงานของเรานี่นะคะ สำหรับใครก็จะโชคดีก็รอดูรอลุ้นกันแล้วกันนะ แต่เพิ่นคือสิบ่ส่งคลิปมาให้ดอกเด้อ เนี่ย ก็ เราจะแพ็คแล้วก็ส่งไปให้นะคะ อันนี้เราตัดเอง ลูกนี้นะคะ ตัดเองเมื่อวานกับมือนะคะ แล้วก็เอาลงลังเองกับมือเป็นหัวใจของทีม งานหลังบ้านนะคะ จะส่งมอบให้กับผู้ใหญ่ใจดีของเรา ก็รอทานได้เลยนะคะ ความอร่อย อร่อยจริงๆ หลังบ้านทานทุกวัน บวมทุกวันแล้วค่ะ น้ำหนักที่ลงมาคือไม่มีประโยชน์แล้วตอนนี้ แต่ขอสัญญากับตัวเองว่าหลังวันที่ สิบหก นะคะ ทุเรียนหมด เราจะเริ่ม ลดใหม่นะคะ เอฟ ซี แต่ว่าตอนนี้ทานทุเรียนด้วย เอส เค ก็ช่วยได้เช่นกันนะคะ ก็ ลูกนี้นะคะเป็นหัวใจของหลังบ้านก็เริ่มจะทยอยส่งให้กับ หลายๆท่านนะคะ รวมทั้ง เอฟ ซี รวมทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย นะคะ <coughs> ตอนนี้อยากจะบอกว่า ขออภัยนะคะ ทั้งแดดทั้งฝน สภาพคือตอนนี้แบบทรุดโทรมแล้วนะคะ เอฟ ซี หรือว่ากินทุเรียนเยอะก็ไม่รู้เนาะ ก็จะบอกว่าตอนนี้ไซส์ใหญ่ทั้งนั้นนะคะ ลูกเล็กไม่มีแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าวันทุกลูกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ นะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน ผลิตภัณฑ์ เอส เค เข้ามาไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชาไทยนมชมพูหรือเป็นสบู่สมุนไพรนะคะ รวมทั้งทุเรียนภูเขาไฟด้วยนะคะ ที่สนับสนุนเราเข้ามาทุกวันอย่างต่อเนื่อง เอ่อ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เราก็ตัดสดๆแล้วก็ส่งให้สดๆเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ อาจจะไปถึงมือท่าน อาจจะสวยงามบ้าง ก็จะมีสุกงอมบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยเพราะว่าระยะการเดินทางก็ไกลนะคะ ถ้าเป็นไปได้อยากจะขับรถแล้วไปส่งให้ถึงหน้าบ้าน อยากจะให้ทานแบบอร็ดอร่อยนะคะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่ากว่าจะขับรถไปถึงหน้าบ้านท่านเนี่ย ก็หลายๆเจ้าก็ต้องรอกันเป็นเดือนนะคะ เอฟ ซี ก็ต้องอาศัยพี่ๆขนส่งนะคะ นำความอร่อยไปส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ เหมือนกับทุเรียนลูกนี้แหละค่ะ ลูกใหญ่ อันนี้เราก็ คัดไว้เนาะ คัดไว้ที่จะให้กับผู้ใหญ่นะคะ ก็เราก็จะปิดกล่อง ปิดกล่องส่งหัวใจของเอ่อทีมหลังบ้านนะคะ ไปให้กับท่าน ก็ไม่เกิน สองถึงสาม วันก็ได้รับนะคะ ก็ได้รับแล้วแล้วก็ทานแล้วก็อย่าลืมถ่ายคลิปมาให้นะคะสำหรับใครที่ได้ สี่จุดแปด ลูกนี้ไปนะคะถ่ายคลิปส่งมาให้ ดูด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะเราจะลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะช่วงนี้ก็จะวุ่นๆอยู่กับทุเรียนลง ลงทุเรียนยั่วๆให้ทุกคนได้ น้ำลายไหลกันเล่นๆนะคะ <laughs> ทานทุกวันอร่อยทุกวันทานที่ไหนก็เหมือนกันแหละเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็อย่าลืมนะคะใครที่ยังไม่สั่งก็สั่งกันเข้ามาได้ช่วงนี้ก็ยังพอมีให้อยู่แต่ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะสี่โลกว่าห้าโลไปเลยนะคะดีไม่ดีหกโลด้วยนะคะ ก็ทานใหญ่ๆไปเลยจะได้อร่อยอร่อยทั้งครอบครัวนะคะลูกเดียวคุ้มปีละครั้งทานไปเถอะค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยว หลังจากนี้ก็ค่อยลดกันเรามีตัวช่วยอยู่เนาะสำหรับคลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืม เอ่อ เข้าไปกดถูกใจในเพจ เอส เค แปดแปด Shop ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ